โอ้ ของแท้ตัวนี้
เฮ้ย มันบั๊กแน่เลยอะ ของซ้อนกล่องสามตาติดอะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องลุงลี Gaming Channel นะครับผม วันนี้ลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าลดแหลกแจกยับ รับตรุษจีนนะครับผม กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เอา skin มาลดราคา ซึ่ง skin นั้นน่ะเลือก skin ได้ด้วยนะ ลุงถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่ามันลดแหลกแจกยับจริง ๆ เลย แต่มันมีข้อแม้ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากได้ skin ตัวนี้นะ แต่เราจะเลือกได้ก็ต่อเมื่อเราจะต้องเลือก skin ระดับ 520 ถึง 750 RP ก่อน และ skin ระดับ Epic ก่อน ถึงจะเลือก Legendary ได้นะครับผม แล้วสิ่งที่พิเศษสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราเลือก skin ที่เรายังไม่มีแชมเปี้ยน เราจะได้แชมเปี้ยนตัวนั้นไปด้วย สุดยอดมากเลยนะถือว่าเราได้แชมเปี้ยนฟรีๆไปเลยกับ skin นะครับผม ลุงจะมาเลือก skin นี้ก่อนเพราะลุงเล็งเอาไว้แล้วเล็งเอาไว้แล้ว ลุงมีแชมเปี้ยนที่ลุงอยากได้นะครับผม แล้วก็อยากได้ skin ด้วย ดังนั้นลุงไปดูกันดีกว่าว่าลุงไม่มีแชมเปี้ยนตัวไหนบ้าง ไปดูแชมเปี้ยน ณ ตอนนี้ลุงไม่มีแชมเปี้ยนอยู่ประมาณ 12แชมป์12 ตัวนะ ลุงเล็งโยเนะไว้แล้วนะครับผม ไปวิธีการนะครับ ไปที่หน้าแรก Overview นะครับผม เลือกลดแหลกแจกยับ skin นี้เราก็เลือกไปเลยว่าเราอยากจะได้อะไร ซึ่งปกติราคา skin อยู่ที่ 750 นะ ลดเหลือ 97 RP อ่ะ โอ้ แล้วแถมเลือกนี้เสร็จมีโอกาสได้ของขวัญตรุษจีน โอ้ยเลือกได้ด้วย ลุงเลือกโทเค็นดีกว่านะครับ เลือกได้ด้วยโคตรสุดยอดเลย โอเค งั้นลุงเลือกก่อน ลุงอยากได้ skin Ekko แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะ ว่าเราอยากได้ skin อะไรลุงอยากได้ตัวนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า ไม่อยากพิมพ์ก็เลือกดู มันจะโชว์ skin ที่เรายังไม่มีนะครับผม นี่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 750 RP นะ ลุงจ่ายไปแค่ 97 RP ตกลงลง อ๋อ เลือกแล้ว ซื้อเลยเดี๋ยวขอเลือกของมันเนี้ย อ๋อ มันต้องซื้อก่อนถึงจะเลือกนี้ได้ อ่ะ ซื้อเลย นี่ไงลุงเลือกโทเค็นครับผม ตกลง เย้ ยินดีด้วย ลุงลีได้รับ Academy Echo และ 30x Token Luna Beast นะครับผม ประหยัดไปแล้ว 653 RP โอ้โห นี่ไฮไลท์มันอยู่นี่ครับผม ลุงลีจะเอา ตัว skin ที่ลุงยังไม่มีแชมเปี้ยน นั่นก็คือตืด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 โยเนโยเนโยเนอยู่ไหนครับ โยเนของลุงอยู่ไหนครับ นี่ไงครับ Spirit Blossom โยเน เลือก ตกลง เอ จากราคา 1,350 RP ก็เหลือ 789 RP แถมแชมเปี้ยนตัวนี้ถ้าแชมเปี้ยนตัวนี้มันใช้ RP มันใช้ Blue Essence ในการซื้อแชมเปี้ยนอยู่ที่ 6,300 Blue Essence นะโอ้เราประหยัด Blue Essence ไปได้ตั้ง 6,300 B อ่ะ โอเคงั้นลุงซื้อเลยปึ้งใช้ 789 RP เพื่อซื้อ Spirit Blossom โยเนะนะครับ ลุงเอากล่องไปเปิดวัดดวงดีกว่า ตกลง เย้ลุงลีได้รับ Spirit Blossom โยเนะและ Electric Shade นะครับ ประหยัดไป 1,214 RP ตกลง เรามาดูกันนะครับว่าลุงลีได้จริงหรือเปล่าเนี่ย นี่ ได้มาแล้ว skin 2 อันเห็นไหม FC แล้วไปดูร้านค้าดูแชมเปี้ยนนะ มันจะไม่โชว์ละ เมื่อกี้นี้ยังโชว์อยู่ เห็นไหมโยเนลุงหายไปแล้วอะแสดงว่าลุงได้แชมเปี้ยนจริงๆ นั้นเรามาเปิดกล่องเล่นกันดีกว่าครับโอ้มาลุ้นกันดีกว่าว่ากล่องนี้จะได้อะไร ถ้าได้ gem นี่จะหล่อมาก จะโคตรคุ้มเลยอะ gem สิครับ ลุงขอ gem สิครับ gem สิครับเฮ้ยได้กล่องซ้อนกล่องว่าเฮ้ยคุ้มอะแล้วแถมมีอะไรอีกนะเนี่ย โอ้ยได้ชิ้นส่วน skin มา1อัน อีกอันนึงเป็น gem แน่เลยอะลุงว่า gem แน่เลย ไม่อยากจะเชื่อว่าลุงทำไมเป็นคนดวงดีขนาดนี้เนี่ย แป๊วได้กุญแจอ่ะไม่เป็นไร อย่างน้อยเราได้กล่องมาเปิดเล่น อ่ะยังมีโอกาสลุ้นได้ gem นะ gem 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 อุ้ย บ้าไปแล้ว กล่องซ้อนกล่องอีกแล้วว่ะ กล่อง infinity ว่ะ FC เฮ้ย อะไรจะดวงดีขนาดนี้เนี่ยลุงเนี่ย โอ้โห ได้ skin ชิ้นส่วน skin epic และอีกอันหนึ่งต้องเป็น กุญแจแน่เลย โอเค มา โคตรจะคุ้มเลย มาดูจะได้ กล่องหรือว่าได้อะไรครับเนี่ยเรามาดูกัน gem แน่เลยกล่องอันที่3ถ้าได้กล่องซ้อนกล่องนี่บ้าไปแล้วลุงว่าอันต่อไปอะไรจะเป็น gem ชัวร์ ดวงดีขนาดนี้ต้อง gem ชัวร์ เฮ้ย
ของแท้ตัวนี้
มันบั๊กแน่เลยอ่ะ กล่องซ้อนกล่อง3ตาติดอ่ะลุงโคตรโชคดีเลย เฮ้ยลุงดวงดี เฮ้ย เฮ้ยกล่อง ซ้อนกล่อง3ตาติด infinity ว่ะ เปิดกล่อง infinity ว่ะ FC สุดยอดเลยอ่ะ กล่องซ้อนกล่อง gem เอาอันนี้ไม่ใช่แล้วว่ะ โอ้ยแต่แบบโคตรคุ้มอ่ะ สุ่มเลย กล่องเดียวสามารถสุ่ม skin ได้อ่ะเฮ้ยอะไรจะดวงดีขนาดนี้วะ โคตรสุดยอดเลยอ่ะโคตรคุ้มอ่ะ แจกยับมากกิจกรรมนี้ลุงบอกเลยว่าแจกยับมากเลย ว้าว โอ้ย skin นี้ก็สวย Conqueror Varus เป็น skin ระดับ Legacy อีกโอ้ยโคตรเท่สุดยอดไปเลยมั้ยเรามาดูกันนะครับว่ากิจกรรมแจกยับลุงได้อะไรเนี่ย ได้มา3 skin อ่ะโอ้แจกยับจริง ๆ เลยอะลุงนี่โคตรโชคดีเลยนะ FC โอ้ยลุงขอขิงเลยนะครับผม อะไรมันจะโชคดีขนาดนี้เนี่ยกับกิจกรรมเนี่ยลดแลกแจกยับอะลุงใช้ไปแค่ 886 RP แต่ลุงได้ skin กลับมา 3 skin skin นี้ราคา 750 skin นี้ราคา 1,350 บวกลุงว่า skin นี้ต้อง 975 แน่ โอ้ยลุงได้ skin กลับมาได้ RP กลับมาในรูปแบบ skin อะ3,075 RP อะโอ้สุดยอดมากเลยตบมือให้ลุงหน่อย ลุงก็โชคดีเลยขอบคุณกิจกรรมแจกยับนะครับ ถ้าใครชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องลุงด้วยนะครับ และขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมให้โชคดีเหมือนลุงเลย สวัสดีวันตรุษจีน โชคดีวันตรุษจีนเฮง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 นะครับผม bye bye ครับผม